อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆอ่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่จ๋าสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะ วันนี้ก็มีพาพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจองค์ไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่จ๋านี่ค่ะหนึ่งเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเสมาปู่ทิมตอกโค้ดปีหนึ่งแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่เป็นด้านขอบนะคะพี่เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบแปดหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่จ๋าอ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองนะคะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมขอบค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมขอบแบบนี้ค่ะอ่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สองค่ะ อ่ะหมายเลขที่สามนะคะพี่จ๋าสามเป็นพระขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะพี่ ขุดสะปู่เผือกสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋านี่ค่ะมาในเลี่ยมพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามค่ะหมายเลขที่สี่เป็นพระปิดตาพุงป่องนะคะพี่จ๋ามาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่อ่ะ ปิดตาพุงป่องนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ นี่ค่ะพระปิดตาพุงป่องสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่ห้าค่ะพี่ห้าเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่พี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่จ๋าพระขุนแผนไข่ผ่าซีกค่ะ พร้อมการเลี่ยมแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่เป็นเนื้อดินเนื้อหาเก่าสวยค่ะแบ่งปันเลยนะคะพี่ขาที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่หกค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่พ่อเดิมห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆหมายเลขที่หกค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่จ๋า เจ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์นำปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ เหรียญพระอาจารย์นำปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะพี่จ๋าอาจารย์นำวัดดอนศาลานะคะพี่ เป็นเหรียญปีหนึ่งเก้าค่ะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดค่ะพี่ นี่ค่ะแปดเป็นเอ่อ พระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะ ปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะพระปิดตาแร่บางไผ่หมายเลขที่แปดค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่นี่ค่ะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์พระนอนค่ะพี่จ๋า เนื้อผงพิมพ์พระนอนนะคะพี่อ่ะเก่าสวยค่ะพี่เป็นเนื้อผงพิมพ์พระนอนนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะด้านหลังเอ่อมีร่องรอยการปั๊มตรายางนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สิบเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการคุกลักสีแดงๆนะคะพี่ปิดทองเล็กน้อยค่ะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่จ๋าพระปิดตาค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมเก่าค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่จ๋าไม่ชัดเจนยังไงกราบขอโทษขออภัยค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะพี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่ เป็นเหรียญเก่านะคะพี่จ๋าเก่าสวยสภาพก็ผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะอ่ะสิบสองนะคะพี่เอ่อเป็นพระพิมพ์เอ่อผงสุพรรณค่ะพี่จ๋า พระพิมพ์ผงสุพรรณหมายเลขที่สิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยค่ะพี่พระพิมพ์พระผงสุพรรณนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพระพิมพ์ผงสุพรรณเนื้อตะกั่วหมายเลขสิบสองค่ะสิบสามเป็นพระปิดตาคุกลักนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่ลักล่อนๆทองล่อนๆนะคะพี่จ๋าพระปิดตาคุกลักค่ะพี่เก่าสวยค่ะเป็นเนื้อผงเบาๆนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่ปิดตาคุกลักนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่สิบสามนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบสี่ค่ะสิบสี่เป็นปิดตาคุกลักเช่นกันนะคะพี่จ๋าเก่าคนละแบบนะคะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าคนละแบบคนละสไตล์นะคะพี่นี่ค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าแจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่อ่ะนี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่นะคะพี่จ๋าพระปิดตาหมายเลขสิบสี่ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สิบห้าค่ะพี่เป็นซุ้มกอค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ ซุ้มกอเก่ามีแร่ดอกมะขามนะคะพี่จ๋าซุ้มกอเก่ามีแร่ดอกมะขามโปรยปลายนะคะพี่นี่ค่ะ ความเก่านะคะพี่ขาผุดขึ้นมาให้เห็นโชว์แบบนี้เลยค่ะพี่นี่เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่จ๋า ซุ้มกอหมายเลขที่สิบห้าค่ะเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะซุ้มกอเก่าค่ะพี่แร่ดอกมะขามพี่ชมนะพี่นะมาแบบเต็มค่ะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สิบหกนะคะพี่นี่ค่ะสิบหกเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือค่ะพี่ พระเนื้อผงหลวงพ่อสงวนหมายเลขสิบหกค่ะพี่ พ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะคะด้านหลังมีชื่อนะคะพี่จ๋าเขาเขียนว่าวัดไผ่พันมืออยู่ด้านหลังแบบนี้ค่ะอ่ะเก่าสวยนะคะพี่พระเนื้อผงหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ด้านบนมีร่องรอยการอุดค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะหมายเลขที่เอ่อสิบหกนะคะพี่จ๋าสิบเจ็ดค่ะพี่ เป็นเข็มกลัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จ๋าสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้นะพี่นะเป็นสีออกทองทองค่ะพี่เข็มกลัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่เข็มกลัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ สามร้อยบาทค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวนนะคะพี่จ๋าพ่อรุ่งเขาเหล็กค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กนะคะพี่นะอ่ะเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพ่อรุ่งปีสองพันห้าร้อยนะคะพี่เก่าสวยค่ะเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดเก่าสวยไปเลยค่ะอ่ะหมายเลขสิบเก้าเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋า เก่าๆค่ะพี่พระชัยปู่เอี่ยมเก่าสวยนะคะพี่มีร่องรอยการอุดที่ใต้ฐานนะคะพี่จ๋าเก่าแบบนี้เลยค่ะ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะ ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดแบบนี้ค่ะพี่ นี่ค่ะเก่าๆค่ะพี่นี่เป็นหมายเลขสิบเก้านะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบค่ะพี่ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะพระขุนแผนหลวงพ่อโหน่งค่ะ ขุนแผนเนื้อดินนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโหน่งด้านหลังนี่ค่ะพี่มียันแบบนี้นะคะพี่จ๋าขุนแผนพ่อโหน่งนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะหมายเลขยี่สิบค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งห้าค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบห้าค่ะ นี่นะคะพี่ที่ระลึกครบห้ารอบนะคะพี่จ๋า ด้านหลังค่ะพี่อ่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่หลวงพ่อเกษมปีหนึ่งห้าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบสองเป็นนางพญาค่ะพี่จ๋า เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่นี่เป็นนางพญาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่เป็นพระนางพญาค่ะ เนื้อหานะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ นี่นะคะนางพญาค่ะพี่จ๋าเก่าสวยสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะยี่สิบสามเป็นพระรอดพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินอยู่ในเลี่ยมค่ะพี่นี่ค่ะเลี่ยมเล็กๆนะคะพี่จ๋าเป็นองค์เล็กๆค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ด้านบนไม่แน่ใจว่ามีรอยบิ่นหรือว่ายังไงแต่แม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าน่าจะเป็นบิ่นด้านบนหักลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะพี่อ่ะตามนี้นะคะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินสามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นเตารีดปู่ทวดนะคะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่เตารีดหลวงปู่ทวดค่ะเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจยังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่นี่เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อสดค่ะพี่พ่อสดถวายภัตตาหารนะคะพี่เหรียญถวายภัตตาหารหลวงพ่อสดกะไหลทองค่ะพี่จ๋าอ่ะเหรียญสีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่เหรียญยังสวยสมบูรณ์นะคะพี่จ๋าเขาใส่ซองปิดซิปไว้อย่างดีเลยค่ะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะอ่ะเหรียญหลวงพ่อสดถวายภัตตาหารนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะอ่ะยี่สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระอาจารย์วันรุ่นแรกค่ะพี่เหรียญพระอาจารย์วันนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์วันรุ่นแรกแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะพี่วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนะคะพี่จ๋าเขียนมาแบบนี้ค่ะพี่อ่ะสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญขวัญถุงนะคะพี่หลวงพ่อปี้ค่ะพี่จ๋าเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อปี้นะคะพี่มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อปี้สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะนี่ค่ะพี่มหาโภคทรัพย์นะคะพี่จ๋าเหรียญขวัญถุงมหาโภคทรัพย์หลวงพ่อปี้นะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบแปดเป็นตะกรุดนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักถักเชือกค่ะนี่นะคะเก่าๆค่ะพี่จ๋าตะกรุดเก่ามีร่องรอยการลงรักถักเชือกค่ะพี่นี่นะคะมาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้ค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่อ่ะเดี๋ยวแม่บ้านวัดขนาดให้ชมนะคะพี่จ๋าขนาดนะคะพี่นี่ค่ะความยาวอยู่ที่สี่นิ้วนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแปดนะคะพี่แจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยค่ะยี่สิบเก้านะคะพี่เป็นพระผงหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ดู่ปลุกเสกนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่นี่ค่ะปู่ทวดเนื้อว่านเก่าสวยค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่นี่ค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่จ๋าเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นี่ค่ะอ่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเสมาปู่เอี่ยมนะคะพี่ด้านหลังค่ะด้านหลังเป็นยันสี่นะคะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบสองนะคะพี่เป็นสมเด็จวัดเกตค่ะพี่จ๋าสมเด็จวัดเกตนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะด้านหลังนะคะพี่จ๋ามีการปั๊มตราค่ะพี่เป็นปั๊มตายางนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเบอร์สามสิบสองกับสามสิบสามจะปั๊มเหมือนกันนะคะพี่นี่ค่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่อ่ะนี่เป็นหมายเลขที่สามสิบสองค่ะพี่จ๋าสมเด็จวัดเกตนะคะพี่พี่หลังปั๊มตรายางสามร้อยบาทค่ะอ่ะสามสิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จค่ะ นี่นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังมีร่องรอยการปั๊มตรายางเหมือนวัดเกตนะคะพี่ขาเขามาพร้อมกันค่ะพี่ นี่นะคะเก่าสวยค่ะสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสามหลังปั๊มตรายางสามร้อยบาทค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะสามสิบสี่เป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่เหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาพร้อมกล่องนะคะพี่นี่ค่ะมาแบบนี้นะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่มาในซองค่ะนี่ค่ะเหรียญเหนือดวงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะพี่จ๋าหลวงปู่มหาศิลาสามร้อยบาทนะคะพี่อ่ะสามสิบห้าค่ะพี่จ๋าสามสิบห้านี่เลยค่ะเป็นเหรียญเอ่อแปดเหลี่ยมนะคะพี่จ๋าแปดเหลี่ยมหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่โชคเหนือเมฆนะคะพี่จ๋า เหรียญโชคเหนือเมฆหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ด้านหลังเป็นเอ่อ ยี่ฮงกงนะคะยี่กอหงนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะมีร่องรอยการตอกโค้ดตอกหมายเลขค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบหกค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเอ่อ พระเจ้าสิบทิศนะคะพี่ เหรียญยืนถือไม้เท้าพระเจ้าสิบทิศหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะนี่เป็นหมายเลขสามสิบหกนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการตอกโค้ดเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่แม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะสนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เนาะแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็ฝากพี่เอ่อดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า